ตามคติในพระพุทธศาสนา สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นหนึ่งในหกชั้นของสวรรค์ในกามภูมิ ตั้งอยู่เหนือเขาพระสุเมรุ ผู้ครองสวรรค์ชั้นนี้คือพระอินทร์ วิมานของพระอินทร์ตั้งอยู่ตรงกลาง รายล้อมด้วยวิมานของเทวดาอีก สามสิบสอง องค์ ภูมิทัศน์ของดาวดึงส์เต็มไปด้วยวิมานทองคำที่ลอยอยู่เหนือกลุ่มเมฆ ล้อมรอบด้วยสวนทิพย์ ต้นไม้ทิพย์ และสโบกขรณีที่ใสสะอาด เทวดาที่อยู่ในชั้นนี้มีร่างกายงดงาม เปล่งแสง และไม่เจ็บป่วย พวกเขาเสวยผลแห่งบุญกรรมที่ทำไว้ในโลกมนุษย์ โดยเฉพาะจากการรักษาศีล การให้ทาน และการมีเมตตา เทวดาในชั้นดาวดึงส์ยังมีความสุขจากกามคุณเช่น รูป เสียง และกลิ่นหอม ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเคยเสด็จไปยังสวรรค์ชั้นนี้ เพื่อแสดงธรรมแก่พระมารดา ธรรมะที่ทรงแสดงคือ พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ซึ่งเป็นคำสอนระดับลึกที่สุด แม้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะมีความสุขยิ่งใหญ่ แต่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเวียนว่าย เทวดาในชั้นนี้ยังต้องตายเมื่อบุญหมด และอาจกลับมาเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆ ดังนั้นการเกิดในดาวดึงส์จึงเป็นเพียงผลของกรรมดี ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม